อ่ะโบกครับโบกครับ โบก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 แล้วโบกแล้วโบกแล้ว หอมกันหอมหอมหอม อุ้ยเอาไป
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง
เอาไปมาเอาไป
น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ <laughs> ใจเพิ่มจุ๊บจุ๊บพี่หนุ่มสิ
หอมหอมหอม
อ่าจุ๊บจุ๊บเพิ่มจุ๊บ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 
จับจับมือจับมือหอม จับมือหอม
อ่ะหอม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 
เอาหอมเอาไปไหนอ่ะ เอาช้างหอมก่อนเอาจับมือจับมือจับมือ เอา
โอ้ดูน้องหวานใจบึง
จับมือจับมือ ทำตา
หวานใจ อ่ะพี่เพิ่มจุ๊บจุ๊บสิอ่ะ <laughs> วันนั้นร้องไห้นะคะ เมื่อนั้นห้องไห้เมื่อนั้น ให้กินแน่ปอให้กินแน่ ให้กินแน่
นอนลงนอนลง
จกจก
นอนลง
<laughs> มึงเพิ่นจก
ลงไปลงไป
มึงเพิ่นจกเอามึงให้กินแน่ให้กินแน่
เอาลงไป เออ
เออกองเชียร์เยอะเด็กๆเยอะเลย ให้กินแน่ให้กินแน่
เอา เอา
ค้นหาสิในกระเป๋ามีอะไรอ่ะค้นหาสิ เอาคนสิคนสิ
เอาโบกก่อนโบกก่อนเอาโบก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 เอานอนต่อนอนต่อเอานอนไว้นอนไว้ นอนเล่นเลย
<laughs>
จับมือได้จับมือ จับมือ กบเต้กบเต้กบเต้
ชายเพิ่มบอกว่า กลิ้งกลิ้งโชว์แล้วก็ให้กินแน่ ให้กินแน่ กินแน่พ่อครับอะไรกินแน่ครับ เอาใจเพิ่มจกเอาเลยใจเพิ่มเอาเลย ใจเพิ่มจกเอาเลย
สูง สูงนะโบกด้วยโบกด้วยโบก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 ด้วยโบก
<laughs> โอ้ เด็กๆชอบ ช้างเข้ามาทีไรเนี่ยเด็กๆชอบโอ้ดูหมูเพิ่นสองคนนี่เบิ้ง ดูน้องหวานใจนะคะเด็กๆเบิ้ง หวานใจนี่พี่เพิ่มมา หวานใจ เบิ้งเพื่อน ดูดูน้องหวานใจเพื่อน เพื่อนยาน อืมอืมอืม เด็กน้อยสองคนนั่งดูช้าง
เอ๊ะอะไรเนาะ
เพื่อนอยากกินนั่นแหละ หวานใจย่านได้เจ้า <laughs>
เย้เย้
เมื่อนั้นห้องไห้นะคะเนาะ
อ่ะโบสูงดิโบสูง
ชายเพิ่มไปจับ
เอาสูง มาดูงานหน่อยดูงานหน่อยสูง
ไหนดูงานหน่อยไหนดูงานหน่อย
สูง สูงสูง เออดู ดูงานดูงานเลย ดูงานดูงานไม่ใช่อะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น สูงมาอ่ะ สูงสูงสูง
จกถ้ามึงสิจกเอาของกินในกระเป๋าอีก
อร่อยไหมครับอร่อยไหมอ่ะหมุนหมุนก่อนนะหมุนหมุน
หวานใจย่านเอาหวานใจย่าน
หมุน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  หมุน อ่ะหมุนก่อนหมุนหมุน หมุนไปหมุนไปหมุนไป หมุน หมุนไปหมุนหมุนไปเออหมุนไปอ่ะหมุน หมุนอ่ะหมุนไปหมุนไป หมุนไปอ่ะหมุนไปหมุนไปเออหมุนไปว้า
โชว์โชว์ โชว์ให้เด็กๆดูนะคะ
หมุนไป หมุนไปหมุนไปเออหมุนหมุนเออหมุนหมุนเออหมุน
เออ
เออหมุน
โชว์ให้เด็กๆดูเอาโชว์ให้เด็กๆดูเออเออเออเอาเต้นใส่หัวนะโชว์ให้เด็กๆดูหน่อย
เต้นหน่อยเต้นหน่อยโยกไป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 เฮ้ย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 โยกไปโยกไปโยกไป
<laughs>
โอ้เห็นขนมเห็นขนมคนนั้นโอ้ยอยากกินขนมเขา
เด็กๆย่านเด็กๆย่าน
ใส่บูทไหมใส่บูทไหมใส่บูทไหม โอ้ใช่เพื่อจะใส่บูท
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดขาก่อนมัดขาก่อน โอ้ขาหน่อย
เด็กๆย่านอย่าไปใกล้ เดี๋ยวสินอนห้องไห้หวานใจนอนห้องไห้เลยได้มื้อนั้น หวานใจร้องไห้เลยหวานใจกลัวพี่เพิ่ม อ่ะน้องหวานใจกลัวพี่เพิ่มเหรอลูก
อ่ะหิ้วหิ้วมา
เออน้องหวานใจ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ กินปิ้งไก่หน่อยปิ้งไก่
หวานใจกลัวพี่เพิ่ม
ปิ้งไก่
ถอยลูกถอยถอย
ปิ้งไก่กับปิ้งไก่กันแล้วปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่
อืมอืม หวานใจยานพี่เพิ่มแห้ง หมดแล้ว
อ่ะโบกก่อนครับโบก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 เอายกขาด้วยโบกเต้นด้วยเต้นด้วยโบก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 
อ่ะเต้นใส่หัวให้เด็กๆเบิ่งแน่ กองเชียร์เยอะมากนะคะนุ่น
อ่ะใส่หัวใส่หัวใส่หัวมาเลยมาเลย
นุ่นกองเชียร์
มาดิจะให้ใส่หัวดู ใส่หัวดู
เออเต้นเต้นเต้น
ใส่หัวไปใส่หัวไปใส่หัวไปใส่ไปใส่ไปเต้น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 ไปเออเต้นไปโยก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 ไปขาหลังขาหลังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายด้วยสายด้วยสายด้วยเฮ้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 ยสายไปสายไปสายไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเฮ้ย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 เจ้า
ไอ้เคยจานทำนุ่มบ่เลย ไปตีโนดัน
เห็นขนมไม่ได้
เห็นขนมไม่ได้
เห็นขนมไม่ได้อยากกิน
กินด้วย
ไอ้เต้นโชว์จังไดเต้นบ่คือแท้
เฮ้ยขนม
เห็นขนมในนั้นอ่ะแก้มาเลยนะน้อยคุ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 ย
จาน
อ่ะเต้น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 อ่ะเต้นเอาขนมเร็วเต้นเอาขนมเร็ว
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ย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 
เอาคือโบราณนี่อ้อนหน่อยเลยอ้อนนะ
เออหนูกินขนมหน่อย
ขอบคุณที่สวย
เอออยากกินขนม กินจานของแบบ
ชอบมาก ชอบมากขนม
ขอบคุณครับสวยขอบคุณครับ ย่อลงไปย่อลงไปขอบคุณครับ
อ่อนอ่อนเห็นขนมบ่ได้ หมดแล้วลูกหมดแล้วหนูเต้นหนูเต้นไม่ดีหนูเต้นไม่ดีได้ขนมนิดเดียว <laughs> เอาเต้นดีๆเอ้ยจึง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 เอ้ยจึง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 เอ้ยจึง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 เอ้ย
หมดแล้วขนมหมดแล้ว
เอาโบกเลยโบกเลยโบกเลย
ซ้ายหัวซ้ายหัว
ไม่ชอบคนนี้ว่ะ
กองเชียร์เยอะมาก ไอ้น้องหวานใจเป็นยังไงไปสละไป
โอเคไปไปก่อนยกขาเลย ยกขาสูง สูงสูงอ้าวปิ้งไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่
อ่ะ bye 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 bye
bye bye bye สูงสูงสูง สูง bye bye ก่อน bye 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 ขอบคุณครับ
อ่ะหนูจะกลับแล้วนะครับ bye bye ครับ ดูน้องหวานใจได้เป็นจังไหนน้องหวานใจค่ะ หวานใจอีหลายอย่างพี่เพิ่มนะ เออดูกลัวพี่เพิ่ม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ